อุ่นเครื่องสองแมตช์สัปดาห์นี้จากการประกาศรายชื่อไม่มีนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างธีรศักดิ์อย่างธีรศิลป์นะครับซึ่งก็เจ็บไปนะครับล่าสุดเนี่ยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับก็บอกว่าแม้ว่าไม่มีมุ้ยในทีมชุดนี้แต่อย่าลืมนะครับว่ามีสุภชัยใจเด็ดที่โชว์ฟอร์มได้ดีก็เชื่อว่าอาร์มจะทดแทนมุ้ยได้แน่นะครับเพราะกำลังมั่นใจเช่นเดียวกับสุพนัท และก็อดิศักดิ์ที่สามารถช่วย support ได้ทั้งการยืนเป็นหน้าเป้าหรือว่าเล่นกองหน้าคู่กัน ยังมีการบอกเพิ่มเติมนะครับว่าการได้มีชนาธิปในทีมชุดนี้เป็นเรื่องดีมาโน่ได้ลองทีมแน่แล้วก็จำลองสถานการณ์ในกรณีที่ชนาธิปดันเจ็บแล้วก็ไม่สามารถลงเล่นในเกมสำคัญได้ว่าใครจะเหมาะเป็นตัวแทนของเจครับก็ย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับดูกันตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคมอยู่ยี่สิบสามนะครับแข่งดูไบคัพเจอ กาตาร์นะครับห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่ทีมชาติชุดใหญ่เจอกับเนปาลนะครับ ยี่สิบหกเนี่ยดูไบคัพก็เจอกับทางจีนแล้วก็ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับเจอกับทางซูรินามชุดใหญ่แข่งนะครับแล้วก็ยี่สิบเก้ามียูยี่สิบสามรอบจัดอันดับนะครับติดตามได้เลยนะครับตั้งแต่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้านะครับดูให้มีทุกวันเลยนะครับ ส่วน เรื่องของเดอะตุ๊กเนี่ยจะมีเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีรายการแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงจูเนียร์คัพนะครับ Presented by ชบานะครับก็ชิงถ้วยรางวัล พร้อมกับทุนการศึกษานะครับมูลค่ารวมกว่า สามแสน บาทเพื่อพัฒนาสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเยาวชนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจสู่ฟุตบอลอาชีพนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมามีการจัดการแข่งขัน ที่สนามหนึ่งนะครับโดยรอบชิงครับสยามบอยนะครับชนะชลบุรีอินเตอร์ไป สามศูนย์ ก็คว้าแชมป์ไปสนามต่อไปนะครับยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะครับแข่งขันที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ